ศิลปินจากวงคมเคียว พูดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวง พูดถึงเขาดินวนา ผมก็นั่งดูพวกเรากำลังฟ้อนกันอยู่ นึกถึงครั้งหนึ่งเคยไป ทวีปแอฟริกา ไปหลายครั้งด้วย ไปที่ไรก็โขงช้างโขงเก่านั่นแหละ จระเข้ฝูงเก่านั่นแหละ ถามว่าไปแอฟริกาล่ะได้ธรรมะอะไรมาบ้าง เพิ่งนึกได้ตอนฟังคมเคียวพูด สัตว์ป่าในทุ่งหญ้าแอฟริกานะครับ เขาจะไม่ยอมให้ สัตว์ตัวไหนที่มันอ่อนแอขี้เหร่เป็นจ่าฝูงนะ แสดงว่า หัวหน้าฝูงจะต้องเข้มแข็งมีปัญญาไหลไหวพริบ หันมองจากเขามามองที่ประเทศไทย 77 ล้านคน กำลังเดินตาม ฝูงสัตว์ที่ขี้โลกใช่ไหมนี่ ไม่เคยมีนายกคนไหนขี้เหร่เท่ากับประเทศไทย ไม่อายฝรั่งเลยพูดเลย แล้วไปแต่ละทีไม่ใช่เงินของคุณทักษิณคุณหญิงอ้อนะครับ เงินของพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ กำลังถอนมันสำปะหลังกิโลละ6 สลึงอยู่ที่บ้านตอนนี้แหละ ผมกำลังจะกล่าวหาว่า ทำไมคนไทยจึงยอม ให้ผู้นำที่เกิดมาผลาญชาติ ยอมเลยครับ แล้วก็ฝากถึงพี่น้องที่อิละแถเชียร์นักหนาเชียร์พรรคเพื่อไทยนะ เดินเข้าแถวก็ให้300โอ้ยดีหลาย แล้วเป็นไงละมัน6 สลึงน่ะ มีปัญญาเอาอะไรไปใช้หนี้ธกสล่ะครับ ที่นายกไปเนี่ยไม่ได้ไปจองเครื่องบินนะครับ เหมาลำไป ไปเยอรมัน ท่านทูตบอกว่านอนที่สถานทูตก็ได้ ประหยัดเงินเพราะเงินคงคลังมันจะหมดแล้ว พูดแบบไม่อายนะครับ ถ้าเงินมันมีหุ้นมันจะตกแหละครับพี่น้อง ท่านทูตเยอรมันบอกว่าท่านนายกมีห้องพิเศษอยู่ ปรากฏว่าเธอไม่นอน ท่านทูตต้องไปจองโรงแรมให้คืนละ300,000ถ้าเป็นเงินนายทักษิณผมไม่พูดสักคำเดียวอ่ะ นี่เป็นเงินพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ไปแต่ละทีไปแต่ละที8 วัน ใช้เงินครั้งละ100 ล้าน และเกิดมาเพื่อผลาญเหรอครับ ถ้างั้นพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนชื่อใหม่เถอะ พรรคผลาญชาติ ไปแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แทนที่จะอยู่บ้านอยู่ช่องไปศึกษาหน่อยในสภาน่ะคำว่าญัตติมันแปลว่าอะไรกระทู้มันคืออะไร กระทู้สดมันคืออะไรกระทู้แห้งมันคืออะไร ไอ้สจก็ไม่เคยเป็นสทก็ไม่เคยเป็นสกก็ไม่เคยเป็น อีละแท้ๆเลยเป็นนายก มีอยู่วันหนึ่ง กั้นใจไปตอบกระทู้สด เชื่อผมไหมไอ้คนที่ถามเนี่ยมันเตรียมกันมาแล้ว บอกคำตอบแล้วสสคนหนึ่งบอกว่าเอาล่ะเพื่อนถามไปแล้วเขาจะถามบ้าง นายกก็รู้ทันเหมือนกันว่าก็เตรียมกันมาแค่คนเดียว เดินยิ้มแต่แถกลับแล้วว่างั้น แล้วก็ยิ้มย่อด้วยนะ โอ้ยมันไม่ไหวแล้วครับ ที่พูดมาอย่างนี้จะให้คุณทักษิณ หรือใครก็ตามพรรคเพื่อไทยนะไปบอกทักษิณหน่อย พฤติกรรมของไฮยีน่าแอฟริกาเนี่ยเขายังรู้จักเรียกผู้นำที่แข็งแรงที่สุด เอาอย่างหมาบ้างสิ หมาไฮยีน่า ไอ้ความจริงวันนี้ว่าจะไม่พูดเรื่องการเมือง ตั้งใจว่าจะเล่านิทานให้ฟัง เอาไหมจะฟังไหม นิทานไม่มีชื่อเรื่อง เช้าวันหนึ่ง ที่สถานี รถรางแห่งหนึ่ง เอาหลักเมืองกันแล้วกัน มีสุภาพบุรุษคนหนึ่งครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นรถราง ก็เดินติ๊กตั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 ก ไปหนวดด้วยหนวดเก๋มาก สุภาพบุรุษท่านนี้ท่านก็นั่ง คนเก็บสตางค์ก็ถามอ้าวลงไหนครับป้าลุง แล้วก็มาถามถึงสุภาพบุรุษท่านนั้นบอกว่า ท่านจะลงที่ไหนครับ สุภาพบุรุษก็บอกว่า จะไปลงที่ถนนตก คนขับรถไม่ใช่คนขับรถกระเป๋ารถราง ก็ถามว่า ไปถนนตก1 สลึง สุภาพบุรุษก็ล้วงกระเป๋าอ้าวตายแล้วลืม ลืมสตางค์ ท่านก็บอกว่า พ่อมหาจำเริญ ลืมสตางค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเวลาเดิมนี่ ที่ สถานีหลักเมืองนี่เดี๋ยวจะมาคืนเดี๋ยวจะเอาตังค์มาให้ ปรากฏว่าคนเก็บ ตังค์ยอมไม่ยอม บอกว่าผมนี่ก็เพิ่งมาทำงาน เป็นลูกน้องฝรั่งเขา ถ้าไม่เก็บตังค์นี่ นายตรวจข้างหน้าเจอเขาได้ออกจากงานแน่นอนลูกเมียจะกินอะไร สุภาพบุรุษท่านนั้นก็บอกว่าเอาหน้า รู้กันแค่สองคนเราพรุ่งนี้เอาไปจ่ายแน่นอนสลึงเดียวนะวันนี้ลืมจริงๆ คนเก็บกระเป๋าก็ไม่ยอมครับพูดยังไงก็ไม่ยอมบอกว่าเห็นแก่ชีวิตลูกเมียเขาเถอะ ไม่ได้จริงๆ แต่งั้นไปหน้าขอเชิญท่านลง กระเป๋าก็จะเอาจริงด้วยนะ สุภาพบุรุษท่านนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง มีคุณป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆได้ยินเข้า บอกว่าพ่อหนุ่ม เอากับป้านี่สลึงหนึ่ง พอให้สลึงหนึ่งก็จบไป รถรางมันก็วิ่งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง มีรถมาจอดเทียบกับ ทางรถรางที่ป้าย ไม่นานสุภาพบุรุษท่านนั้น ก็เดินจากรถรางลงไป นั่งรถมา พี่น้องประชาชนก็บอกว่าโอ้ยในหลวงทรงพระเจริญกราบหมดทุกคนเลย คนบนรถราง ที่ขาสั่นที่สุดขาอ่อนที่สุดคือกระเป๋าเก็บสตังค์ ตายแน่เรางานนี้ตายแน่นี่พ่อพระมหาจำเริญพ่อมหาชีวิตตายแล้วในหลวงอลาตายแน่ ทุกคนสมัยก่อนถามว่าไม่รู้จักในหลวงนะจะรู้ได้ยังไงล่ะโทรทัศน์ก็ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครรู้จักพระองค์หรอก ตื่นเช้ามา ตอนนี้เป็นในหลวงแล้วนะรู้หมดแล้วแต่ก่อนไม่รู้ ตื่นเช้ามาในหลวงก็สั่งให้มหาดเล็ก ไปตามดูซิว่าไอ้คนที่ เก็บตังรถรางน่ะเขาเป็นใคร ไปเชิญตัวมาหน่อย ทหารประจำราชมหาราชวังครับ ก็ไปตามหนุ่มเก็บกระเป๋า เก็บสตางค์รถรางมาที่ วังในหลวง และในหลวงก็ยังแกล้งด้วยนะ ธรรมดาจะไปพบในหลวงเสร็จต้องนั่งเรียบร้อยแล้วในหลวงค่อยเปิดม่านใช่ไหม ในหลวง เห็นคนนี้ไปนั่งปุ๊บในหลวงก็ยังพูดด้วย ไอ้พ่อตัวดี มากี่คนล่ะ ไหนล่ะลูกเมียทำไมไม่เอามาด้วย มันต้องตัดคอเก้าชั่วโคตรที่มาแค่คนเดียวมันเสียเวลา โอ้ยคนกระเป๋ารถเมล์ รถลางกลัวมากครับ ขาสั่นแล้วสั่นอีกสั่นแล้วสั่นอีก ในหลวงก็ออกมา พอออกมาเสร็จ ท่านก็ พวกข้าราชการเนี่ยนะครับ ราชบริพารก็ เอาเงินถุงหนึ่ง เอาไปวางไว้บนขัน และหลังจากนั้นในหลวงก็เอาเงินในถุงนั่นแหละ พระราชทานให้ เจ้าหนุ่มกระเป๋ารถราง ต่อจากนั้นในหลวงจะพูดเลยนะครับ ในหลวงยังบอกว่า ถ้าพระสกนิกร ถ้าข้าราชการของพระองค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษากติการักษากฎหมายเหมือนเจ้าหนุ่มน้อย หน้ามนกระเป๋ารถรางนี่ประเทศสยามของข้าพเจ้าก็คงจะเจริญทัดหน้าประเทศอื่นเขา นี่คือในหลวงรัชกาลที่5นะครับ มหาราชของประเทศไทย เจ้าหนุ่มรถรางก็เจ้าหน้าที่ก็พาไปส่งถึงถนนใหญ่เจ้าหน้าที่บอกว่ากลับเองได้ไหมได้ครับ ด้วยความอยากจะรู้ว่าในหลวงให้อะไรมาในกระเป๋าน่ะ ก็เลยเปิดดู นับแล้วเป็นเงิน1 ช่าง 1 ช่างก็80 บาท นี่คือเรื่องของรัชกาลรัชกาลที่5ถือว่าเป็นนิทานก็แล้วกัน ขณะเดียวกันเรื่องที่สอง ร.5เหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่งเจ้าหน้าที่ ที่กำกับดูแลสวน ไปตัดต้นไทร อ้าวน้องหมวยพัดมาแล้วตบมือให้หน่อย เอาหมวยพันธมิตรยังเป็นสาวอยู่เหมือนเดิมครับอันนี้ท่าน เจ้าที่ดิน ปรากฏว่า มีต้นไทรขึ้นบนกำแพงปราสาทราชวังนั่นแหละ ปราสาทไหนก็จะไปสนใจมัน ปรากฏว่ามีคนสวนไปตัดต้นไทร แต่ไม่เอารากออก นึกออกไหมครับ ตัดต้นไทรแต่ไม่เอารากออก ในหลวงพระองค์ฉลาดมากนะ ไปมาบอกว่าใครเนาะตัดต้นไทรจากกำแพงนี่ ฉลาดมาก เอารากมันออกหมดเลย ถ้าเอารากออกมันก็ตายหมดเลยสิ คนที่ตัดต้นไทรก็ยืนอยู่แถวนั้นแหละ พอในหลวงพูดอย่างนี้ ตอนเย็นรีบจัดการไปเอารากออกหมดเลย นี่วิธีชาญฉลาดของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินตบมือให้พระองค์ด้วย มีครั้งหนึ่งไม่ใช่ครั้งหนึ่งหลายครั้งทีเดียว พระองค์เสด็จประพาสยุโรป แต่ไปเที่ยวนี้เจตนาจงใจเลยนะ จะไปเข้าบ่อนคาสิโนลองดู พอพระองค์ว่าไม่ช้าก็เร็วอีกหน่อยมันก็มาถึงประเทศสยามแน่ๆ พระองค์ก็ซื้อตำรับตำรามาอ่าน ว่างานนี้ ยังไงคนเล่นคาสิโนมันสู้พระองค์ไม่ได้หรอก พระองค์ก็ไปเล่นเลย ประเทศ โมนาโก พระองค์ไปเล่น พระองค์ก็บอกว่าโอ้ยตอนเล่นมันสนุกสนานมากลุ้นกันแทบตาย ผลสุดท้ายเงินหมดกระเป๋าเลย หมดเข้าว่างั้นเถอะ ก็เตรียมไปจำกัดแหละ สุดท้ายก็เลยเหลืออยู่3 เหรียญ3 เหรียญก็คือชิป ซื้อชิปมาฝากพญาดำรง3 ชิป ชิปราคา100 ฟังก็300 ฟัง พอเสด็จกลับมาถึงกรุงเทพมาถึงบางกอก พระองค์ก็เรียก สมเด็จพระยาดำรง มาพบ แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าดำรง ฝรั่งเขาเล่นคาสิโนกัน อย่าให้เข้ามาในบางกอกเป็นอันขาด เข้ามาเมื่อไหร่พี่น้องประชาชนพินาศเนื้อยับแน่ ขนาดในหลวง ยังเล่นสู้มันไม่ได้ สารภาพ ในหลวงก็เลยประกาศ ปีพ.ศ. 2430 ไม่จะไม่เกิดหรอกพวกเรา เป็นก้อนเมฆอยู่ 2430 ในหลวงบอกว่าถ้าจะเลิกทีเดียวเดี๋ยวไม่จะกัด จะลงแดงตาย อย่ากันนั้นเลย มณฑลต่างจังหวัดเลิกก่อน ปี 2430 ส่วนกทม เลิกปี 2432 อ้าวต่อมาอีก รัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ประกาศให้เป็นของขวัญวันปีใหม่เลยครับ วันที่ 13 เมษายน 2560 พี่น้องถามว่าเอาสมบูรณ์ทำไมไม่ใช่วันที่ 1ล่ะ สมัยก่อนนี่ เราถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ใช่ไหม 13 เมษายน 2560 รัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ประกาศ ประเทศสยามเป็นประเทศปลอดการพนันตบมือให้พระองค์ด้วย อ้าวหลังจากนั้นต่อมา หลายคนก็จะเถียงว่าไอ้สมบูรณ์มันก็มีอยู่นะผมไม่เถียงหรอก ขายหวยมีทุกบ้าน ขายหวยมีทุกบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ขายหวยอย่างเดียวขายยาบ้ามีทุกบ้าน น่าอายมาก ไอ้เรื่องยาบ้งยาบ้านี่ท่านนายกสุขคิดสักหน่อยนะ จับหนูโอ๊กนี่ไปโรงพยาบาลสักวันหนึ่งไปตรวจเลือดดูซิมันมียาบ้าไหม เพราะอาการมันทำไมเหมือนคนติดยาบ้า เอาละพอพูดเรื่องรัชกาลที่6เสร็จ และวกมาถึงเราตอนนี้ เอาใกล้ๆผมก็หากินกับวงคมเคียวนี่แหละ วงคมเคียวพูดถึง เขาดินวนา เขาดินวนาก็สวนสัตว์ดุสิตอันเดียวกันใช่ไหม ไอ้สวนสัตว์ตรงนี้ก็ใกล้ๆกันกับสภานั่นแหละ สภานี้ผมเคยเป็นสสเคยเป็นสว เรียกว่าสภาเขาดิน มีประวัติเยอะแยะมากเลยสภาแห่งนี้ แต่วันนี้ที่จะพูดก็คือว่า เขาดินหายไปไหน อันนี้เป็นเรื่องเล่าให้พวกเราฟัง ผมก็คงจะ มีความรู้มีโน่นมีนี่มาเล่าพี่น้องฟัง เขาดินวนาเนี่ยเป็นเขาดิน ที่ตั้งอยู่ในกทม สมัยก่อนคนมันน้อย พวกเราก็เคยไปวิ่งเล่นเขาดินพาลูกพาหลานเราก็ไปเหมือนกันบางคนก็ได้แต่งงานเพราะรักกันที่เขาดินนี่แหละใช่ไหมล่ะ อ้าวหลายคู่อยู่พยักหน้า แต่ต่อมามันได้อาจยัดเยียดเข้า ในหลวงของเราทีนี้ องค์ปัจจุบันนี้แหละ พระองค์ก็บอกว่าสัตว์เราก็น่าจะมีเสรีภาพบ้าง ไม่ใช่มาแออัดแออัดอยู่ตรงนี้ พระองค์ก็เลยเอาสัตว์เหล่านั้นไปฝากไว้กับสวนสัตว์ต่างๆทั่วประเทศ และพระองค์ก็ไปซื้อที่ดินตรงรังสิตนครนายก300 ล้านไม่ใช่300 ไร่ พระองค์ออกเงินส่วนพระองค์เองเลยหมื่นกว่าล้าน เป็นเขาดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตบมือให้พระองค์ด้วย ใครไม่เชื่อนั่งรถไปดูพรุ่งนี้เจอแน่นอน เป็นเขาดินที่ใหญ่ที่สุดใน อาเซียนใหญ่ที่สุดในเอเชีย สร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็ กระตงกระต่ายอะไรต่างๆเต็มอยู่ตรงนั้นแหละ คลองหก หมื่นกว่าล้าน ถามว่าเขาดินจะทำอะไร แอบได้ยินมา พระองค์บอกว่า โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลศิริราช พระสงฆ์นิกรขี้โรคกันเต็มเลยไปตั้งแต่ตี 4 ตี 5หน่อยไปรอหมอ พระองค์ว่ามันแออัดเกินไป ก็เลยจะเนรมิต เขาดินเป็นโรงพยาบาล ดูแลทุกสุขราษฎรเอาตบมือ แล้วเท่านั้นไม่พอ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาในหลวงยกให้ เป็นมหาวิทยาลัยยกให้ ครูบาอาจารย์ สอนเด็กต่อไปเอาตบมืออีก อ้าวตรงนี้ที่นี่กำลังจะพูดนี่ ผมมาวันไหนผมก็ต้องจอดตรงหน้าพระบรม พ่อเรานี่รอเก้านี่ ภาวนาสาธุให้พี่น้องประชาชนที่รักบ้านรักเมือง เอาชนะรัฐบาลจันอะไรก็ไม่รู้นี่นะให้ได้ทุกวันนะ แล้วก็มายกมือไหว้เสด็จเตี่ยแล้วด้วย ถามว่าสมัยก่อนที่เป็นอะไรแถวนี้สนามม้าใช่ไหม ผมเป็นผู้แทนผมเดินออกมานั่งรถเมล์ เอ๊ะมันก็น่าจะมีผมคนเดียวมั้งไอ้สอสอนั่งรถเมล์ เห็นสภาพคนเฒ่าคนแก่ เวลาวันหยุดอายุ70 80เด็กก็ย่องก็ยัง ผมถามว่าถามกระเป๋า แล้วคนแก่เขาไปอะไรกันนักล่ะ ไปซื้อหญ้าให้ม้ามันกิน อ้าวจริงๆจำได้ไหม คนอายุ70 80แทนที่จะพาลูกพาหลานเข้าวัดเข้าวา วันศีลวันพระก็เข้าวัดเข้าวาบ้าง เวลาตายเนี่ยจะได้ไม่เจอยมบาล อายุ70 80หนีลูกสะใภ้หนีลูกเขยเผลอๆบางคนชวนลูกเขยไปเล่นม้า มันเลยกลายเป็นแหล่งอเวจีใหญ่ที่สุดข้างบ้านในหลวงด้วย แต่มาตอนนี้อะไรเกิดขึ้นครับ สนามม้า พระองค์เสกคาถาเลยไม่รู้หายไปไหน การที่แหล่งโคจรกลางกรุงเทพไม่มี เรามีสมอง เรามีไอคิวเรามีคุณธรรม ก็สื่อให้เห็นแล้วว่า ในหลวงก็ไม่เอาการพนันใช่ไหม เอาตบมือสิตรงนี้ แต่บังเอิญนะท่านพูดไม่ได้ ท่านไม่ค่อยพูด วันนี้ผมเลยก็ถือโอกาสพูดแทนนะ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ที่เราอยู่ตรงนี้นะ พี่น้องจะคิดว่ามีเฉพาะพวกเราไม่ใช่ ผมไปนั่งกินข้าวกับ พี่น้องกองทัพธรรมนะ มีคนหนึ่ง นายทหารนอกเครื่องแบบมาขออนุญาตครับ คงรู้จักผมแหละขออนุญาตครับ มาขอถ่ายรูป เอาไปรายงานครับ ผมก็เลยถามว่า น้องสังกัดหน่วยไหน กองบัญชาการกองทัพไทยครับผม ตบมือด้วย เราไม่ได้สู้โดดเดี่ยว แต่เราต้องค่อยเป็นค่อยไป งานนี้ไม่แพ้หรอก เดินตามก้นในหลวงไม่เคยแพ้เชื่อผมเถอะ ส่วนบางคนขู่ว่าตำรวจจะไปจับ ถ้าจับไม่จับทนายมิ้นก่อนกับผม กลัวทำไมอ่ะ ผมนี่คุกผมเข้ามาหลายคุกแล้วไม่เห็นมันตาย เขาไม่ได้ขังคนใส่น้ำหรอกครับ ถ้าไปขังในน้ำเนี่ยผมยอมอ่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้มันเป็นการพิสูจน์ ว่า คำสอนพุทธองค์นะ อัตหิอัตโนนาโถ เป็นที่พึ่งของตน ตนแลเป็นที่พึ่งของตน และพุทธเจ้านี่ก็แปลกนะ พระองค์บอกว่าใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แล้วพระองค์ก็จะไปบัญญัติอีกว่าคนเราเนี่ยมันมีห้าเรา แต่รุ่นเราเนี่ย ต่อให้พระพุทธเจ้ามาเกิดใหม่ตอนนี้ ท่านก็คงปวดหัวเหมือนกัน เพราะอะไรครับ ในสภาตอนนี้โอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตเลยนะ ฝากไปถึง คนที่สมัครเป็นสว คนที่สมัครเป็นสว ตอนนี้ DSI เขาเอาจริง จังหวัดยโสธรบ้านผมนะเฉพาะอำเภอกุดชุม ตอนนี้ มีหมายของ DSI ไปถึงท่านแล้ว18 คน และหมาย DSI จะไปทั่วประเทศ ฝากถึงคนที่รับจ้างไปสมัครสว ขอความกรุณาแล้วกันนะเชื่อผมเถอะ ถ้าตำรวจถามอะไรให้ตอบตามจริง อย่าไปให้การเท็จ ถ้าให้การเท็จมันก็จะเจอข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน โทษก็คือ ติดคุก มันอายเขา แต่ถ้าสารภาพบอกว่ารับเงินเขามาจริงๆอยู่อำเภอเขาให้ค่าสมัคร 2,500 ให้ค่ารถอีก 5,000 ก็เป็น 7,500 ตอนมาจังหวัดเขาให้อีก 10,000 ตอนมาเมืองทองเขาให้อีก 50,000 อะไรก็บอกไปเถอะ อย่าไปคิดว่าDSI เขากระจอกมันไม่ได้กระจอกหรอกครับ คุณโทรศัพท์หากันว่าเอ้ยอยู่โรงแรมไหนตำรวจเขารู้หมดแล้ว บางคนเอากิ๊กไปด้วยเขาก็รู้หมดแล้วณวันนั้นคุณนอนกับใครห้องไหนเขารู้หมด ผู้ประกอบการโรงแรมน่ะเขาถ่ายเอกสารบัตรประชาชนคุณน่ะเวลาตำรวจมาถามเขาก็เอาให้ดูใช่ไหมล่ะ พูดต่อหน้าตำรวจนี่แหละ ก็เลยจะบอกว่า อย่าไปคิดว่านายเนวินมันจะคุ้มหัวกระดานหัวกระบาลท่านได้ไม่มีทางหรอก เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราสู้มันไปเรื่อยๆนึกถึงคำพูดลุงจำลองนะ เหนื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อยมันจะเหนื่อยได้ยังไง เพลงก็มีเพราะๆอยู่ ใช่ไหมครับข้าวก็มีกิน แต่ระวังนะ กินไปกินมาเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกางเกงใหม่อีกแหละอ้วนขึ้น ระวังอย่าอ้วน ตกลงนั่งอยู่ตรงนี้ สบายใจแล้วใช่ไหม คือพวกเราทำอะไรทุกอย่างนี่ คนที่ใหญ่ที่สุดรู้หมดแหละ ถ่ายรูปไปหมดสันติบาลเขาไม่ขี้เหร่หรอกครับ เพราะพูดหลายคนก็ยิ้มนะ ก็ไม่เป็นไรก็ทำหน้าที่กันไปแต่เชื่อไหม การชุมนุมของพวกเรานี่ เจ้าหน้าที่เขาสบายใจที่สุด สบายใจที่สุดในโลกด้วย ไม่ต้องเสียเวลาตรวจระเบิดมันไม่มีอะไรหรอกมีแต่กล้วยหอม อีกประการหนึ่ง ที่อธิการ มาขับสายไล่ส่งไม่ให้เราไปใช้สถานที่ เสด็จเตีย ก็ต้องเห็นใจท่าน เพราะอะไรเพราะรัฐมนตรีที่ดูแล มหาวิทยาลัยน่ะ ชื่อนางพึ่ง อ้วนน่ะ ชื่อเล่นสุภมาศสสพรรคทักษิณ ไม่รู้ทักษิณมันอยู่พรรคอะไรไม่รู้จัก เป็นรัฐมนตรีที่ไม่เคยไปตรวจงานที่ไหนเลยก็เพราะเธออ้วน ลำพังขึ้นรถไปสภาก็ ไม่ค่อยไปแล้ว กลัวอุ้งอิงมันจะไม่พอใจก็เลยสั่งเลยอธิการอย่าให้กองทัพทำ ไปอยู่บริเวณ เสด็จเตีย อุ้งอิงมันไม่รู้หรอกว่าไอ้ทักษิณได้เป็นรัฐมนตรีกับเพราะกองทัพทำใช่ไหม ผมด้วยคนหนึ่ง น้องเขาบอกว่าเครื่องหมายคูณแปลว่าอะไร เพราะฉะนั้น ก็เลยฝากว่าเอาสุดท้ายเลยนั้นครึ่งนาที ฝากว่าท่านนายกทักษิณ เราก็เคยกินข้าวหม้อเดียวกันมา ผมก็เลยบอกว่าการที่เอาหลานมาให้เขาด่าเขาสาปเขาแช่งเนี่ยพอเถอะ อย่าทำร้ายประชาชนมากกว่านี้เลย ส่วนท่านเอง ขนาดยศพันตำรวจโท พันตำรวจโทท่านก็รักษาไว้ไม่ได้ ได้สายสะพายสายที่สี่เท่ากันกับผมนี่แหละ ตอนนี้ในหลวงก็เอาคืนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะสำนึกแล้วนะ เงินทองก็มีหลายหมื่นล้านแล้ว พวกเราไม่ขอกับท่านหรอก ก็อยู่เฉยๆเถอะยุบทิ้งซะพรรคเพื่อไทยนะ